มีสติก่อนสตาร์ทโอเค
ล่าสุด ครอบครัวแมวกับการซื้อบ้านหลังใหม่
โอ้ใช่
ฮะ คือเรายังไง
ซื้อบ้านให้แมว
อ้าวทำไมอ่ะ
โอ้ใช่
โอ้
ทำไมคือ มีความคิดต้องซื้อบ้านเพื่อแมว
คือเอาจริงๆถ้าไม่เกรงใจคนดูก็อยากจะถ่ายรูปบ้านปัจจุบันให้ทุกคนได้เห็นเหมือนกันค่ะว่าสภาพมันกระขระแค่ไหนนึกออกไหม
อ่า
มันแคบเหรอ
มันคือแมว5ตัว
เออ
คือตัวเองอ่ะมีโปรเจกต์จะซื้อบ้านมาสักพักหนึ่งแล้วล่ะค่ะ
เออ
อ่า
แต่ว่าเราก็รู้สึกว่าคอนโดที่เราอยู่ตอนนี้มันก็ค่อนข้างที่จะสะดวกสบายเราชินไปหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยค่อนข้างไม่อยากย้ายเสร็จปุ๊บก็มา รู้สึกว่าไม่พออีกทีหนึ่งตอนที่ แมว5ตัวได้ถูกกำเนิดขึ้น
ห้าตัวใช่
อ่า
ค่ะแล้วก็ เสื้อผ้าที่เป็นเสื้อผ้าดีๆของเราเริ่มมีการ
รอยขีดข่วน
ข่วนกันเกิดขึ้นเริ่มหาแมวไม่เจอเนื่อง
เราเก็บไม่ดีหรือเปล่า
เป็นซ่อนเป็นซ่อน
ดิฉันก็ห้อยไว้ตามปกตินะคะ
อ๋อ
ใช่ดิฉันก็ห้อยไว้ตามปกติแต่ว่าคือคุณแมวก็น่าจะเห็นว่าอุ้ยชุดนี้
อ่าอ่า
สวยจังเออ
สวยจังเลยขอข่วนซะหน่อยดีกว่า
อ่า อ่
เออ
อะไรอย่างนี้รวมถึงการหาแมวไม่เจอเนื่องจากว่าไปซ่อนตัวอยู่ตามห้องน้ำต่างๆท่อต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
า อ่า
ก็เลยแบบว่า เฮ้ยหรือว่ามันถึงเวลาที่เราควรจะขยับขยายจริงๆ
เออ
เลยไปหาบ้าน ก็คือตั้งใจซื้อให้เขานั่นแหละค่ะจะได้มีเขาจะได้มีห้องเป็นของตัวเอง
พูดสกี่บะกี่ล้านบ้านอ่ะ
อ่า แบบครับ
เบาๆไม่ถึง10
โอ้ ไม่ถึงสิบ
10 ล้าน
ไม่ถึง 10 ล้าน
เออ
เออ
โอ้บ้านกรุงเทพเอาอะไรมาล้านเดียวล่ะ
เออ
โอ้โห
เอกมาก
ถูกไหมล่ะ
ไอ้แล้วมันตก
อย่าใส่อารมณ์โอเค
เอ
กี่ตารางกี่ตารางเพิ่ม
อ คือ
เล็กๆเป็นแบบเป็นบ้านเล็ก
ขึ้นมา อ่า
เออไม่เล็กแล้วนะ
ๆน่ารักน่ารัก เล็กโอ้โหคุณพี่เดี๋ยวนี้บ้านกรุงเทพไม่มีต่ำกว่านี้หรอก
พอได้ข่าวว่าแจ็คกี้หานานมากกว่าจะเจอบ้าน
เออ
ใช่เพราะว่าเรื่องมากไง
อ่าอ่า
อืม
เรื่องมากอะไรก็ไม่อยากจะได้อยู่คนเดียวพี่เราอยู่กับแมว5คนแมว5
กลัว นะ
ห้า
ตัว
ตัว
ตัวห้าตัว
ก็จริงแต่ว่า ความเป็นจริงแล้วเราอยู่เป็นมนุษย์เพียงผู้เดียว
เออ
นึกออกไหมแล้วแค่ในคอนโดพอมันมีเสียงแก๊กข้างนอกนิดเดียวเรารู้สึกอะ
อ่า
ไร
อะไรเกิดขึ้น
อ่า
เกิดขึ้น
เออ
อ่า
เพราะว่าถ้าวันหนึ่งมันมีอะไรมาหลอกหลอนเราขึ้นมาแมวนั้นทำได้แค่เมียว ทำอะไรไม่ได้นะช่วยเราไม่ได้นะดังนั้นความปลอดภัยเราก็ต้องดูตัวเอง
มันช่วยเราเลย
เออ
นึกออกไหม
ก็ต้องหาทำเลดี
หาทำอะไรดีๆหาที่มันอยู่ในโครงการโครงอะไร
ๆอ่า
อะไรอย่างนี้แล้วก็สุดท้ายได้หลังนี้อาจจะไม่ได้ถูกใจที่สุดแต่ดูแลห้องแมวเกิดขึ้นได้จริง
เออ
อ่าสามารถไปต่อเติมเป็นห้องแมวได้
ใช่ค่ะมีห้องแยกให้เขาเลย
เออ
ซึ่งแมว ห้าตัวมันงอกมาถูกปะ
มันงอกค่ะเรื่องราวก็คือว่ามันนางเป็นแมวจรเนาะ
เออ
อ่า
ก็เพียงผู้เดียวชื่อยายแมวน้ำเนาะ
เออ
อ่า
เพราะว่าเรียกอย่างอื่นมันไม่หันนอกจากแมวแล้วเราก็เลยต้องมานั่งเสริมคำว่าน้ำต่อท้ายให้มันดูมีเรื่องมีราวเป็นชื่อมากขึ้นอะไรเงี้ยเสร็จปุ๊บก็กลายเป็นว่าเราก็ดูจากรูปพรรณสันฐานนิสัยส่วนตัวแล้วยายแมวน้ำเนี่ย
เออ
อ่า
น่าจะไม่ใช่แมวจร
เออ
อ่า
เพราะว่ามีความรักคน
อ่า
รักคนกลัวเสียงมอเตอร์ไซค์แมวจรอะไรกลัวเสียงมอเตอร์ไซค์
เออ
เราก็เลยเอ้ยน่าจะมีคนเลี้ยงแหละก็เลยไลฟ์
อ่า
ผ่านทาง TikTok
เออ
อ่า
เพื่อที่จะดูว่าใครเป็นเจ้าของแมวยายแมวน้ำคอมเมนต์บอกว่าหัวนมสีชมพู
อ๋ออ่า อ่า
ไป
จริง
หัวนมแมวชมพู
หัวนมแมว
ใช่คนในคอมเมนต์นะบอกว่าหัวนมสีชมพู
เป็นโค้ดเหรอ
แปลว่า
ไปตรวจยังท้องเปล่า
อ๋อ
อ๋อถ้าก็แล้วท้องมา
สรุปคือ
เออ ปรากฏว่า
นางท้อง
เอออุ้ยสี่
สี่ตัวเลย
สี่ตอนแรกมี5ถุงคุณผู้โชคดีโตแค่4 ไม่งั้นจะต้องเลี้ยง6ตัว
เออ
โอ้โห
เออ ก็เลยจะต้องเลี้ยงเป็น
ได้แม่แถมลูก
ก็เลยจะต้องเลี้ยงวาย
เลี้ยงไปห้าตัว
ไว้
ทั้งหมด
เออ
ใช่ค่ะ
แล้วกลัวมันงอกขึ้นมาอีกไหม
เออ
ก็ตอนนี้ก็เป็นในส่วนของการปรึกษาแพทย์อย่างเป็นประจำเรื่องการฉีดวัคซีนให้ครบและทำหมันเลยทันท
เออ เออ
เออี
ห้ามเจริญเติบโตได้อีก
โนตัวแม่มันทำหมันไปแล้วเมื่อ2 อาทิตย์ที่แล้ว
อ่าก็จะเหลือตัว
เออ
เหลือตัวลูกให้
ลูกๆมี แบบกี่เพศผู้กี่ตัวฮะ
ผู้สองหญิงสองพร้อมกับการผสมพันธุ์เวอร์
เพราะมันกันงอกเหลือเกิน
พร้อมเลยแต่ว่าเราก็
เออ
เออจัดการซะ
ต้องปรึกษาแพทย์อยู่
เออ
เรื่อง
เนืองๆถูกค่ะ
ถ้าสรุปบ้านหลังนี้ซื้อเท่าไหร่
วิไม่บอกตัวเลขเลยเหรอไม่ได้แม่
ก็ไม่ถึง10 นะ
ไม่แต่ไม่ถึง10
เอาไม่
8
ไม่ถึง
ถึงสิ
ประมาณ 8
10 เบาๆไม่ถึง10
9.9
8
โปรอะไรก็ได้9.9
แล้วพอเราเลี้ยงแมวแล้วมีใครมาดูแมวที่บ้านเราอย่าง
เออ
เอ
เออ
อหาคนมาช่วยเลี้ยงไหม
เออเออเออใช่
พี่เกตพี่เกตเขาเลี้ยงแมวนะ
เออไหม
เออ
พี่เกดเลี้ยงแมว
เออ
แล้วก็นี่
เออ
คอมเมนต์ชอบบอกว่าเราอะ
อ๋อมีเรื่องราว
อ่า
เลี้ยงแมวเพราะจะเอาใจผู้ชาย
ว้า
ซึ่งจริงๆแล้ว
เราหาเรื่องคุยกับผู้ชาย
แล้วจริงๆแล้ว
ซึ่งจริงๆแล้ว
เออ
ก็คุย
เอา
ตอนแรกก็ไม่คิดว่าแต่เลี้ยงแมวจะทำให้เราได้คุยกับผู้ชายยังไงวะ
เออ
เฮ้ยได้คุยจริง
เออ
ถามเขาว่าอะไรถามเขาว่าอะไร
ใครคนแรก
ถามเขาว่าพี่แมวพี่ทำหมันยังไงเหรอ
เออ
อันนี้คุยกับผู้ชาย
สิ่งที่ผู้ชายอยากคุยกับเรามากส่ง location โรงพยาบาลมาให้เลย
เออ
แล้วก็จบการสนทนาเพียงเท่านั้น
จริงๆมีปรึกษาพี่เกมไหมเพราะว่าเขาก็เป็นคนที่หลง
นี่แหละ
เลี้ยง
เป็นทาส
แมว
เออ
แมวก็นี่แหละ
เออ
ก่อนหน้านี้ไม่ได้มีใช่แล้วก็แบบตามมีตามเกิดดูตามอะไรกูเกิดกูอะไรไปอย่างเงี้ยนึกออกไหมแต่ว่าหลังๆพอเรื่องโรงพยาบาลการทำหมันอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่า
เออ
เราถามคนที่เขามีประสบการณ์ดีกว่าแล้วรอบตัวเราก็ไม่ค่อยมี
เออ
ก็เลยถามพี่เกดไป
มีโอกาส
ใช่
ได้คำตอบไหมจ๊ะ
ก็ได้คำตอบ
ก็ได้คำตอบเรื่องการดมยาดมอะไรมันโอ้มันมีราย
เป็น
โอเค
ละเอียดนะมันก็จะไม่ใช่ว่าจะมาฉีดยาสลบอะไรเลยนะมันก็จะมี
เออ
เออ
ดมยาสลบไม่ปลอดภัยมากกว่าน้อยกว่าเพศผู้เพศเมียอะไรยังไงเตรียมตัวยังไงอย่างเงี้ย
เออ
แต่ได้คุยเรื่องอื่นนอกจากเรื่องแมว
ก็ถาม
เออใช่นกอยู่ลูกแมวอ่ะ
ไม่อ่ะ
เอาต้อง
ไม่ลองคุยเรื่องอื่นแบบ
ก็คุย
เออ
พี่มาดู
เออ
ชวนเขามาดู
แมวบ้านผมเลยค่ะ
เออช่วยมาดูหน่อยอะไรเงี้ย
แมวที่บ้านเนี่ย
ยังไม่ได้ชวนเดี๋ยวจะลองชวนดู
เออ เออ
รอบ้านใหม่ก่อนรอบ้านใหม่
เออ
เพราะตอนนี้แม้แต่เพื่อนก็เข้าคอนโดตัวเองไม่ได้เนื่องจาก
อ่
เออ
ว่า
า
แมวมันเยอะเหลือเกินค่ะ
เออเออแต่พี่สงสัยว่าสี่ตัวที่ออกที่มาออกมาเนี่ยตั้งชื่อว่ายังไงแม่มันชื่อแมวน้ำ
อ่ะเรื่องราวนะคะ
มีชื่อมีชื่อมีชื่อ
แม่ชื่อแมวนะ
แมวนะคะออกมา4 ตัว
สี่ตัว
ตอนแรกเนี่ยก็ตั้งตามชื่อตั้งตามลักษณะ
เออ
ก็คือมีสีเปรอะสีส้มสีเทาแล้วก็มีอีเสือ
เออ
พี่เสือ
เออ
เสร็จปุ๊บด้วยความที่เราอาจจะให้คนอื่นใช่ไหมแต่เราหาบ้านแล้วเราเรื่องมาก เลี้ยงเองซะเลย
โอเคจบ
เออไม่หาละ
แต่มันคุ้นและมันคุ้นกับชื่อแล้ว
อ่า
เปิดอีก
ใช่เราเลยต้องเปลี่ยนชื่อให้ดูดีขึ้นเช่นอีเปอร์เปลี่ยนเป็นเปรีเซีย
เออ
ปริเซี
เปรีเซีย
มาจากอะไรเอามาจากอะไร
ไม่ได้
มาจากเกลิ
เซีย
ไม่ได้
ก
มีความหมายไหมคะ
อันนั้นจะแบบ ไม่ทราบความหมายไม่ทราบแต่ไฮโซแน่ๆ
ก็คือมาจากฝรั่งเศสแน่นอน
เออ ปารีเซียถ้าไม่อิตาลีฝรั่งเศส
เอเชีย
เสร็จแน่นอนอ่ะ
แน่นอน เออโซนนั้นแน่นอนเออ
ตัวที่สอง
ตัวที่สองไอ้เทา
เขา
เอา
thousand นี่
เขาซึ่ง
thousand yeah
เออเขาซึ่ง
thousand
thousand
พัน
เซิร์น
เอ
thousand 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 thousand
เซิร์น
อ thousand ต่อไปเป็นไอเสือ
ไอเสือ
เสือ
ไอเสือนี่มันดุเลยเปลี่ยนเป็นคิตตี้
อ่า
คิดสิ
มาจากญี่ปุ่นนะญี่ปุ่น
ไอเสือก็เป็นเสือน้อยคิตตี้ของแม่
เออ
อ่าแก
ส่วนไอ้ส้มนี่มันส้มจางๆเลย
เออ
น้องส้มหน่อย
อ๋
สักหน่อย
ใช่เป็นน้องส้ม
อ
ตัวดูไม่เข้ากันเลย
หน่อย ไม่มีอะไร mix แล้วก็ไม่
สีอะไร
match
ไม่
เออแต่แม่มันชื่อ
เป็นอะไรที่
แม่ชื่อ
ไม่
แมวน้
แมวน้ำ
แมวน้ำ
มา
ไม่มีอะไร match ค่ะ
ำเออ โอเค
โอเคเอาไปกันแจ็คกี้
ขอบคุณนะแจ็คกี้
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะ
จากนี้พอมีฝั่งนี้ก่อนนะ
อ่า
น้องจะถาม อยากถามว่า
จะได้แมวน้ำ
การกลับไปใช้